วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่และน้องอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเข้าครัวกัน แม่จะทำพริกแกงไก่อกไก่นะคะ วันนี้แม่ไปซื้ออกไก่มาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่เข้าครัวอีกแล้วค่ะ แม่จะมาทำผัดพริกแกงอกไก่นะคะ แม่เพิ่งไปซื้ออกไก่มา เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมหลักเลยก็คืออกไก่เพิ่งไปซื้อมานะคะ เมื่อกี้นี้เองเลย แล้วก็น้ำตาล พริกแกง ถั่วฝักยาว แล้วก็กระเทียมนะคะ น้ำปลา สุดท้ายก็ใบมะกรูดค่ะ ใบเล็กๆแบบนี้นะคะ ที่แม่บอกคลิปก่อนๆ บ้านแม่ใบเล็กค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวตามแม่ไปดูกันเลยค่ะ ว่าทำยังไง ง่ายๆสไตล์แม่ค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ครัวเราพร้อมแล้วค่ะ มาลงมือทำกันได้เลยค่ะ อันดับแรกเลยก็เปิดแก๊สเหมือนเดิมค่ะ ถ้าไม่เปิดแก๊สก็ทำอะไรไม่ได้ ใส่น้ำมันลงไป นิดหน่อย รอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่นิดหน่อยพอเพราะว่า ในพริกแกงค่ะ มันก็มีมันอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมที่เราทุบเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แม่ขออนุญาตเปิดฮูดนะคะ ดูดกลิ่นก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ ตามด้วยอกไก่ค่ะ ผัดให้ไก่ใกล้สุกนะคะ แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวเลยค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ที่ใส่น้ำเพราะว่าไม่ให้ไก่มันแห้งเกินไปอะค่ะ ให้มันมีน้ำมันจะได้นุ่มนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำตาล อนุญาตใช้มือเลยนะคะ น้ำปลา แล้วก็สุดท้ายเลยค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าไก่สุกก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าถั่วฝักยาวไม่ต้องใช้เวลานานค่ะ ไปดูหน้าตากันค่ะว่าน่าทานขนาดไหนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามไปดูค่ะ ค่ะ มาดูหน้าตากันเลย เป็นไงบ้างคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ผัดพริกแกงอกไก่นะคะ ง่ายๆสไตล์แม่เลยค่ะ ใครสนใจ ลองไปซื้อมาทำได้ค่ะ ง่ายๆมาก ของไม่จู้จี้จุกจิกไม่มีอะไรเลยค่ะ แล้วปริมาณเหมือนเดิมค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ใครที่ดูคลิปแม่ที่ทำกับข้าวนะคะ จะสังเกตได้ว่าแม่จะไม่ใส่ผงชูรสหรือรสดีนะคะ เพราะที่บ้านไม่ทานค่ะ แต่สำหรับคนอื่นที่ชอบก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ แต่ที่บ้านแม่ไม่ทานค่ะ ก็เลยเลือกที่จะใส่น้ำตาลแทนค่ะ แต่รสชาติก็อร่อยค่ะ เพราะว่าเราติดรสชาตินี้กันมานะคะ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทำกับข้าวง่ายๆสไตล์แม่ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยค่ะ แล้วแม่จะกลับมาทำอาหารอะไรให้ทานอีกให้ดูอีก รอติดตามในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย